วัดหมื่นสารเป็นศูนย์กลางของบ้านวัวลาย ซึ่งชาวบ้านอพยพมาจากพม่า ทางฝั่งทิศตะวันตกของแม่น้ำสาละวิน ชาววัวลายมีฝีมือในการทำเครื่องเงินมาตั้งแต่ต้น วัดหมื่นสารจึงได้รับมอบหมายให้เป็นช่างเงินประจำคุ้มหลวงเจ้าเมืองเชียงใหม่ ภายในหอศิลป์ของวัดประดิษฐานรูปหล่อสามครูบา และมีภาพดุนโลหะ ซึ่งแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติของวัดและชุมชน ตัวหอศิลป์เป็นสถาปัตยกรรมล้านนาประยุกต์ สร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของบ้านวัวลาย ในฐานะหมู่บ้านทำเครื่องเงิน ภาพโดยรอบอาคารมีทั้งบอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้าน นอกจากนี้ยังมีภาพดุนโลหะ ซึ่งเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับครูบาศรีวิชัย ซึ่งชาวชุมชนและคนเชียงใหม่ช่วยกันสร้างทางขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพอีกด้วย ด้านนอกหอศิลป์บริเวณกำแพงยังปรากฏภาพดุนโลหะ วัดประจำราศี 12 ราศี ที่คนไทยให้ความเคารพและนับถือ ถัดจากหอศิลป์เป็นพิพิธภัณฑ์เครื่องเงิน ซึ่งด้านในจัดแสดงข้าวของเครื่องใช้ประเภทเครื่องเงินเครื่องเขินโบราณ นอกจากนี้อาคารหลังนี้ในอดีตยังถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นโรงพยาบาล ที่ใช้รักษาทหารญี่ปุ่นในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 อีกด้วย ด้านในของวัดปรากฏเจดีย์รูปทรงล้านนาผสมไทยใหญ่ ที่มีลักษณะพิเศษคือมีตัวสิงห์ประดับทั้งสี่ด้าน ใกล้กันกับเจดีย์จะพบสถูปบรรจุอัฐิของครูบาเจ้าศรีวิชัย ซึ่งถูกแบ่งบรรจุไว้ที่วัดแห่งนี้